ในส่วนกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้น่าจะยังคงเรื่องของการแกว่งตัวอยู่ในกรอบนะคะ ความผันผวนอาจจะมีทำให้เห็นสลับบวกลบได้นะคะ แต่ว่าเมื่อวานนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีที่มีการดีดตัว rebound ขึ้นมานะคะ แต่จะเป็นที่สังเกตได้ว่า volume การซื้อขายเนี่ยดูหดหายไปมากพอสมควรนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเทียบกับในส่วนของเดือนเอ่อกันยายนที่ผ่านมาที่มี volume trade ค่อนข้างเยอะนะคะ โดยเฉลี่ยต่อวันเนี่ยอยู่ในอยู่ในระดับ ห้าหมื่น ล้านบาทนะคะ ซึ่งก็ทำให้มองว่าตัวนักลงทุนอาจยังไม่ได้มีความมั่นใจกับตัวทิศทางของตลาดมากนักนะคะ ทำให้ดูบางส่วนดูชะลอการลงทุนไปนะคะ ตัวของปัจจัยแวดล้อมเนี่ยดูเหมือนจะไม่ได้มีอะไรใหม่เข้ามามากนักนะคะ แรงกดดันหลักเรายังให้น้ำหนักจากปัจจัยภายนอกนะคะ ที่มีความกังวลในเรื่องของภาพรวมทางด้านเศรษฐกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากฝั่งทางยุโรปเองนะคะ แต่ตัวที่คอย support ตลาดอยู่เนี่ยก็มองอยู่ สองสาม ประเด็นจากปัจจัยภายในนะคะ ทั้งในเรื่องของ earning season ที่เริ่มต้นการประกาศงบของกลุ่มแบงก์ออกมานะคะ ก็ประกาศออกมา เอ่อ เมื่อ เมื่อวานนี้กับวันก่อนก็จะมีตัว เอ่อ ตัว ที เอ็ม บี กับ Tisco นะคะ ประกาศออกมาก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ เอ่อ ดีกว่าที่คาดการณ์กันไว้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของ เอ่อ ฤดูการประกาศงบที่ดูค่อนข้างที่จะดีนะคะ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คงเป็นเรื่องของแรงซื้อของ เอ่อ กองทุน แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีนะคะ ซึ่ง ก็มองว่าการปรับขึ้นของตลาดตลอด เอ่อ ปีที่ผ่านมาที่เป็นเทรนด์ที่ค่อนข้างเป็นขาขึ้นชัดเจนเนี่ยก็จะทำให้นักลงทุนยัง เอ่อ บางส่วนยังไม่ได้เข้าซื้อนะคะ ก็อาจจะ เอ่อ เป็นโอกาสที่รออยู่นะคะ ว่าช่วงย่อตัวของตลาดเนี่ยก็จะเริ่มเข้าซื้อพวกกองทุน แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ นะคะ ก่อนที่จะ เอ่อ ครบกำหนดสิ้นปีนะคะ ก็ทำให้มีตัว support downside ของตลาดได้ดีพอสมควรนะคะ เอ่อ มองเรื่องของแรงซื้อขายต่างชาติเนี่ยอาจจะไม่ได้ให้ภาพที่ชัดเจนมากนะคะ ยังคงให้ภาพในเรื่องของการเก็งกำไรมากกว่านะคะ ในขณะที่บาทของเราเนี่ยค่อนข้างทรงตัวด้านอ่อนค่าอยู่นะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อมองว่าน่าจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะ จนกว่าจะเห็นการเบรกทิศทางที่ชัดเจนนะคะ ตอนนี้มองกรอบที่ หนึ่งห้าสี่ศูนย์ หนึ่งห้าห้าห้า ก่อนนะคะ ถ้าสามารถเบรกเหนือ หนึ่งห้าหกศูนย์ ไปได้อย่างแข็งแรงเนี่ยค่อยตัดสินใจเพิ่มพอร์ตนะคะ เพราะฉะนั้นในระยะสั้นยังให้คงพอร์ตที่แถว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไว้ก่อนนะคะ แต่ในทางกลับกันถ้าหลุด หนึ่งห้าสี่ศูนย์ ลงมาเนี่ยอาจจะต้องชะลอลงดูชะลอดู wait and see ก่อนนะคะ เพราะเรามองว่าถ้าเอ่อมีการเอ่อปรับ ปรับตัวลงหลุด หนึ่งห้าสี่ศูนย์ เนี่ยมีสิทธิ์ได้เห็น หนึ่งพันห้าร้อย บวกลบนะคะ ก็จะมีdownside เพิ่มขึ้นนะคะ แต่ในระหว่างทางเราก็ยังคงคาดหวังในเชิงบวกกับเรื่องของ earning season อยู่ที่จะทำให้มีการเก็งกำไรหุ้นรายตัวนะคะ สำหรับการเทรดหุ้นในระยะสั้นก็คงต้องเน้นเรื่องของ selective เป็นหลักนะคะ สำหรับหุ้นรายตัวนะคะ ตอนนี้กลุ่มแบงก์ก็กำลังเริ่มต้นฤดูประกาศประกาศงบเนี่ยเราค่อนข้างชอบตัว เค ที บี นะคะ ว่ามองว่าในเรื่องของ การประกาศงบผลประกอบการไตรมาสที่ สาม น่าจะเห็นตัวเลขที่เติบโตสูงสุดในกลุ่มแบงก์ขนาดใหญ่ได้นะคะ น่าจะมีตัว earning ที่เพิ่มขึ้นทั้งในระดับ Q on Q year on year นะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q คาดหวังเห็น สิบเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็แนะนำ เค ที บี เพิ่มเข้ามาในพอร์ตระยะสั้นของเรานะคะสำหรับการเก็งกำไรให้รอขายที่ ยี่สิบสี่บาทห้าสิบ นอกเหนือจากตัว บี จี เอช แล้วก็ตัว Robins ที่ถืออยู่แล้วนะคะสำหรับหุ้นที่ครบเกณฑ์ cash balance และตัวที่มีโอกาสที่จะครบเนี่ยถือว่าค่อนข้างมากในช่วงนี้จะเป็นการสะท้อนภาพการเก็งกำไร ของตลาดค่อนข้างร้อนแรงนะคะ เพราะฉะนั้นนักลงทุนอาจจะต้องระมัดระวังความเสี่ยงตรงนี้ไว้ให้มากขึ้นนะคะ หุ้นที่ครบเกณฑ์ cash balance แล้วนะคะ จะมีตัว อี เอ็ม ซี นะคะ เอ ซี ดี Nippon นะคะ Genco ที ไอ อี เอส นะคะ ซี ไอ จี นะคะ Focus แล้วก็ Takuni นะคะสำหรับตัวที่มีโอกาสจะครบที่น่าจับตานะคะ มีตัว G-Land นะคะ ซับสีไทยนะคะ อาร์ ซี ไอ นะคะ ทีม ที ซี เอ็ม ซี นะคะ ชาวสตีลนะคะ พี ซี เอ นะคะ อี ซี เอฟ แล้วก็ตัว บี เอส เอ็ม ค่ะ ในกลุ่มหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะ ก็วันนี้นำเสนอหุ้นเข้า สาม ตัวนะคะตัว สอง ตัวแรกเป็นเป็นกลุ่มแบงค์นะคะ เนื่องจากอยู่ในฤดูการประกาศงบนะคะ ก็ตัวแรกที่เราแนะนำเข้ามาเป็นเชิงเทคนิคก็คือตัว บี บี แอล นะคะ ตัวนี้ให้เข้าซื้อที่ เอ ที โอ ได้เลย รอทำกำไร สองร้อยหนึ่ง บาท ตัดขาดทุนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ นะคะ เรามองในเชิงเทคนิคมองว่ากำลังสร้างฐานอยู่ในบริเวณ อี เอ็ม เอ สองร้อย วันนะคะ ซึ่งถ้าหากดูจาก indicator หลายตัวที่อยู่ในระดับต่ำมากนะคะ แต่เริ่มวกกลับมาเป็นค่าบวกได้เนี่ยทำให้ราคาน่าจะหลุดแนวรับไม่น่าจะหลุดแนวรับตรงนี้นะคะ มองมีสิทธิ์ลุ้น rebound ได้นะคะสำหรับอีกตัวหนึ่งที่แนะนำเข้ามาก็คือตัว เค ที บี นะคะ สอดคล้องกับคำแนะนำในหน้าแรกนะคะ ก็มองในเรื่องของ earning ที่คาดว่าจะเห็นการประกาศงบผลการดำเนินงานที่น่าจะเติบโตได้มากสุดในกลุ่มธนาคารขนาดใหญ่นะคะ คาดมีกำไรสุทธิประมาณ เก้าจุดแปด พันล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้น สามสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ Q on Q สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ Year on Year นะคะ ให้เข้าซื้อที่ ยี่สิบสามบาทห้าสิบ รอทำกำไร ยี่สิบสี่บาทสิบ ตัดขาดทุน ยี่สิบสองบาทเจ็ดสิบ นะคะ ตัวที่ สาม เป็นตัว พี ที ที จี ซี นะคะ ตัวนี้เรามองว่าถึงแม้ธุรกิจโรงกลั่นในไตรมาสสามเนี่ยจะไม่โดดเด่นอย่างที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าตัว spread โอเลฟินเนี่ยยังอยู่ในระดับสูง แล้วก็เริ่มขยับตัวดีขึ้น การเริ่มขยับตัวดีขึ้นของ spread อโรมาติกเนี่ยจะช่วยจะมีส่วนช่วยพยุงในส่วนของผลการดำเนินงานได้นะคะ ให้เข้าซื้อที่ ห้าสิบเก้าบาทห้าสิบ นะคะ รอทำกำไร หกสิบเอ็ดบาทห้าสิบ ตัดขาดทุนที่ ห้าสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า นะคะ ส่วนตัวอื่นยังคงให้ถือสถานะต่อในกลุ่มหุ้นเด่นมีประเด็นก็ได้แก่ตัวอิชิตันนะคะ ปูนกลาง เอส ซี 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 นะคะ สวัสด์ เค-Bank เอ่อ ซินเทค นะคะ โอ ที โอ เอส วี ไอ เอ็ม เอฟ เอ็กซ์ Robins ที ที เอ แล้วก็ตัว แอล พี เอ็น ค่ะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้น